สวัสดีจ้าค่ะเทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party และวันนี้เทียก็จะมาร้องเพลงนะคะ ด้านขวามือคือชื่อเพลงนะคะ แต่ว่าเทียก็ไม่ได้จะร้องเพลงนี้หรอกนะคะ เนื่องจากเทียก็ไม่เก่งภาษาปากีสแต่อย่างใด แต่เทียก็จะมาบอกว่าสามารถที่จะร้องเพลงที่เราอยากร้องได้เลยในเกมนี้นะฮะสำหรับคนที่เคยสิงโหมดคาราโอเกะเนี่ยจะรู้ว่าจะมีบางคนเนี่ยก็จะพูดแบบ พูดไปเลยนี่แหละ พูดแบบคล้ายๆสไตล์เทียนี่แหละฮะ พูดให้มันขึ้นเสียงขึ้นเสียงสูงให้ตรงโน้ตเขาก็แค่นั้นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ร้อง เพลง Call Me Baby เนี่ย อย่าง ยกตัวอย่างละกัน ไม่ได้แบบว่าร้องตรงคีย์เขาก็เราก็จะได้แค่ประมาณเกรด C เกรด B อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่แค่อยากปลดล็อกอะไรประมาณนั้นนะคะผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า และสำหรับในครั้งนี้นะคะ ก็อย่าคาดหวังอะไรกับเสียงเทียให้มันมากนะคะ เพราะว่าเทียก็ไม่ใช่คนร้องเพราะอะไร อ่ะ มาเริ่มกันนะฮะ Oh baby เธอทำให้ฉันข้างรักและทำให้ฉันนั้นรักเธอ Oh baby เธอนั้นยิ้มน่ารักนะเกือบทำให้หัวใจฉันไหว มองหน้าเธอที่ไร ฉันเป็นต้องยิ้มทุกที ก็เธอมันน่ารักไป จะไม่ให้รักเธอได้ไง รักมาขนาดเนี้ย ยกให้เธอหมดเลยทั้งใจ Oh baby แค่เธอนั่งเฉยๆยังน่ารักขนาดนี้ Oh baby ดวงตาเธอช่างสาสวยบวกกับแก้มแดงๆของเธอ เธอยิ้มมาทีไรฉันนั้นใจสั่นทุกทีเลยนะ ก็เธอมันน่ารักไป จะไม่ให้รักเธอได้ไง รักมาขนาดเนี้ย ยกให้เธอหมดเลยทั้งใจ Oh baby เธอทำให้ฉันคลั่งรักและทำให้ฉันนั้นรักเธอ Oh baby เธอนั้นยิ้มน่ารักนะเกือบทำให้หัวใจฉันไหว อย่าให้พูดถึงความน่ารักของเธอเลย ต่อให้เขียนเต็มหน้ากระดาษก็ยังอธิบายความน่ารักของเธอได้ไม่หมด Oh baby แค่เธอเดินมาหาถึงใจสั่นขนาดนี้ Oh baby อยากจะพูดคำนี้ว่าฉันรักเธอ พูดแล้วก็เขินนะเนี่ย แต่ความจริงแล้วก็พูดความจริงนั่นแหละ รักนะครับ ไอ้เต้าน่ารักของเขา เขารักที่สุดเลย ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ให้เขาหน่อยนะ เต้าน่ารักของเขา แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะ มีปัญหาหรือมีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะผม จะตอบนะ สำหรับวันนี้เทียก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า